หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นหัวข้อเรื่องฟิลเตอร์นะครับ เรื่องตัวกรองนะครับ เขาบอก finally ก็แปลว่าเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทความนะครับ ก่อนจะไปเข้าหัวข้อสรุปอ่ะสุดท้ายนะครับ จากยุคโควิดนะครับ มันก็เลยนำมาซึ่ง การเคลื่อนไหวอย่าง มีนัยสำคัญเลยแหละ การเคลื่อนไหวอย่างมากเลยนะ เอ่อก็คือมันเคลื่อนไปใช้ MERV ใช้ กรองอากาศ MERV สิบสาม มากขึ้นนะครับ ไอ้ MERV ตัวนี้มันคือ อะไรอะมาตรฐาน ของประสิทธิภาพการกรองของตัวไส้กรองหรือฟิลเตอร์ครับ ยิ่งเลขสูงๆก็แปลว่ามันยิ่งกรองได้ละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะกรองอนุภาคได้ขนาดเล็กเล็กลงหรือละเอียดขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าพอเป็นยุคโควิดปุ๊บอะ ไอตัวกรองอากาศเนี่ยมันขยับไปยัง MERV สิบสาม มากขึ้นก็คือกรองละเอียดมากขึ้นเพราะเราต้องการกรองเชื้อโรคด้วยใช่ไหมมันก็เลยต้อง กรองอนุภาคที่ละเอียดขึ้นเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าอย่าไปนึกเอาเองนะครับว่า ตัว fan coil ของระบบ วี อาร์ เอฟ เนี่ย หรือว่าทุกๆท่อลมของระบบของ fan coil unit ของระบบ วี อาร์ เอฟ เนี่ย ทุกๆท่อเนี่ย หรือทุกๆแห่งเนี่ยมันจะใช้ MERV สิบสาม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอกว่าแล้วก็จะต้องตระหนักด้วยนะครับจะต้องรู้ด้วย ว่ามันอาจจะมีนะครับ there may be นะครับเนี่ย มันอาจจะมีนะครับ เอ่อไอตัวเรือนน่ะตัวเรือนหรือตัว เสื้อหรือว่าตัวติดตั้งของ ของฟิลเตอร์เนี่ยที่มันอาจจะมีการแปรเปลี่ยนรูปไปนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมีระบบประกอบนะครับมีอุปกรณ์ประกอบเนี่ยที่จำเป็นจะต้องติดตั้งด้วยนะครับ อ่ะหนึ่งก็คืออย่าไปทึกทักเอาเองนะครับว่า ทุกแห่งในระบบ วี อาร์ เอฟ มันจะใช้ MERV สิบสาม หมดแล้ว แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า เอ่อเวลาเราจะเปลี่ยนกรองหรือว่าเปลี่ยนกรองที่เป็นเบอร์ละเอียดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะต้องไปปรับแต่งนะครับไปปรับแต่งตัว housing เนี่ยตัวตัว ไอโครงหรือหรือตำแหน่งที่ติดตั้งของมันนะหรือว่าจะต้องมีอุปกรณ์ประกอบเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ เขาบอกว่าให้ไปคุยกับตัวแทนจำหน่ายของ วี อาร์ เอฟ ซะนะครับ เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าไออุปกรณ์ที่เราเนี่ย วางแผนว่าจะติดตั้งเนี่ยมันสามารถ รองรับนะหรือสามารถ support ตัวฟิลเตอร์ที่เราเลือกมาใช้ได้นะครับ โอเค หัวข้อนี้ก็พูดถึงเรื่องฟิลเตอร์นะครับ ว่ามันขยับไปเป็น MERV สิบสาม มากขึ้นนะเราจะต้องเตรียมการ รับมือกับการเปลี่ยนไปเป็น ฟิลเตอร์ตัวใหม่เนี่ยยังไงบ้างนะครับ